สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วงบ่ายนะครับพอดี วันนี้วันพุธที่3นะวันนี้พุธที่3กลับมาจากไปแจกข้าวมานะครับวันนี้ไปทำบุญวันเกิดแฟนนะครับแล้วก็ได้แจกข้าวที่วัดพนมรอกนะครับนี่วัดที่หลวงพ่อเดิมแตกกุนะครับก็ได้ตั้งใจไว้ ว่าจะทำบุญนะครับนี่ก็ได้ทำแล้วนะครับวันนี้ทุกท่านที่ได้แบ่งพระผมไปก็ได้ร่วมทำบุญกับผมวันนี้นะครับนี่ดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับนิดหนึ่ง นี่นะครับ นี่กับเจ้าวาดเลยนะครับเจ้าวาดเลยหลวงพี่นโม นี่ แจกข้าวสารนะครับนี่ ก็มาเยอะมาก เยอะมากนะครับเยอะมากโอ้โหนั่งอยู่กันเยอะแล้ว วันนี้ผมก็ได้ขอแบ่งพระ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านนี่แหละที่อยู่ในละแวกวัดนี่แหละครับนี่ที่มาช่วย ช่วยงานในวัดช่วยโบสถ์ช่วยอะไรนี่แหละครับนี่นั่งกันอยู่นี่ ก็ ผมก็ได้ประกาศเลยนะขอแบ่งพระเขาได้มาจำนวนเยอะนะครับได้ไม่เยอะ ได้มาจำนวนหนึ่งได้มาจำนวนหนึ่งนี่ได้มาจำนวนหนึ่งก็ถือว่าช่วยชาวบ้านเขาพอดีนะครับเหมือนเจตนารมณ์เลยนะครับทุกคนก็มีความสุข happy นะครับ happy นะครับได้ข้าวแล้วยัง ได้พระมาให้ผมอีกยังไม่แบ่งปันให้พระผมอีกนะครับนี่ท่านเจ้าอาวาสนี่แจกนี้ แจกข้าวไปแล้วก็ให้ไอ้นี่ด้วยนะให้พระหลวงพ่อพัดไปด้วยนะรุ่นอะไรไม่รู้ผมก็ได้มาอยู่ เยอะอยู่ท่านใส่ถุงให้อยู่นี่ หลวงพ่อพัดเพราะท่านนี่เห็นไหมนะที่ฉันวางให้อ่ะเนี่ยที่ฉันหยิบ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ นี่ท่านก้มลงมาหยิบมาแล้วก็ใส่นี่ให้ด้วยมี พระด้วยนะ นี่ บรรยากาศนะบรรยากาศนะครับเยอะเลยเยอะเลยนะครับ นี่เดี๋ยว ก็ นี่รูปนะครับเยอะอยู่นี่ชาวบ้านนะครับนี่เลยเยอะเลยนะครับ อยู่ในละแวกวัดนะครับเป็นคนงานที่มาทำงานนี่แหละครับที่ท่านเจ้าอาวาสนี่ท่านแจกพระเลยนะตอนแรกๆนะครับที่มาขุดที่มารื้อโบสถ์เลยครับนี่อย่างนี้แหละมาแจกกัน เยอะแยะเลยนะครับนี่ก็ได้ทำบุญแล้วก็นี่พระที่ได้มานะ อวดหน่อยอวดหน่อย นี่ผมก็ได้แบ่งกันมานี่เดิมๆเลยนะผมให้ดูเลยนะดู นี่แต่ละคนนี่โหวิ่งไปเอามาเลยนะ วิ่งไปเอามาเลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่มีฐานเตี้ยมีหน้าฝรั่งเนี่ยนี่เดิมๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ได้มาอยู่ประมาณ40นี่ครับ40 42 43องค์นะครับนี่ได้ขอแบ่งปันมาเลยนี่ ขอแบ่งปันมาเลยนะครับมาเมื่อแบ่งปันมาได้แล้วเราก็มาแบ่งปันกัน อีกนะครับในราคาเบาๆนะครับแท้ๆมีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับมีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับ นี่มีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับ ผมแต่ก็เดี๋ยวผมส่งกลับไปให้ตามทีหลังนะครับนี่ผมจะถ่ายให้นี่นะครับ นี่บัตรรับประกันนะครับ ไม่ใช่บัตรรับประกันใบรับรองใบรับรองนะครับบัตรรับรองพระแท้นะครับนี่ ทุกรายการนะครับนี่ก็คือเดี๋ยวผมออกให้บัตรนี้นะครับนี่เลยนะครับชื่อพระนี่พระปิดตาอย่างนี้ก็มีแล้วครับหรือว่าจะเป็นนี่ แต่นี้ ผมจะออกให้อีกก็คือเดี๋ยวผมส่งตามนะครับส่งตามผมต้องใช้เวลาทำนะครับประมาณ2วัน3วันนะครับ2วัน แต่รับประกันพระแท้ความดีข้อดีของมันก็คือนี่เลยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังรับประกัน พระแท้ 100% นะครับไม่แท้รับคืน 100% นะครับนี่เลยนะครับหรือว่าจะใช้ไปพุทธคุณไปเหมือนไปหรือว่านี่ก็เอากลับมา นี่ให้ผมเนี่ยรับซื้อคืนนี่สภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนี่ เหมือนเดิมนี่เบอร์โทรจะมีตรงนี้แล้วก็มี ID Line ด้วยนะครับ นี่จะมีรูปด้านหลังมีรหัสแล้วก็มีราคาขายที่ผมไปในช่องผมเองนะครับพระ หนงพระบ้านดีๆนะครับนี่อย่างนี้นะครับ บัตรรับรองพระแท้นะครับนี่รับรองพระแท้แล้วก็สามารถที่จะ พูดคุยกับผมได้เลยนะครับพูดคุยกับผมได้เลยผมรับประกันนี่นะครับแล้วก็วันนี้ที่เห็นพระแบ่งปันชาวบ้านมาก็เดี๋ยวมา แบ่งปันเลยในราคา 6,000 บาทเบาๆเลยเบาๆเลยนี่ได้ทำบุญร่วมกันแล้วก็ได้มาแบ่งกันเลยนะครับผมในราคา 6,000 บาทนะครับผม นี่ 6,000 บาทนะ นี่เลย ชุดนี้นี่ผมทำบัตรให้แล้วก็มีนะครับนี่มา เอาเลย มา แบ่งเลยรายการที่1หน้าฝรั่งนะครับนี่เดิมๆอย่างนี้เลยนี่เดิมๆอย่างนี้เลย นี่หน้าฝรั่งนี่เดิมๆ นี่เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูนี่เดิมๆเลยหน้าฝรั่ง ดินเดินปกคลุมอยู่เลยนะครับเดิมๆเลยนี่ได้จากชาวบ้านมานี่แหละแบ่งปันโอ้โหวิ่งกลับไปแต่ละคนนี่ขับมอเตอร์ไซค์กันวุ่นเลยนะวันก่อนแล้วนะแตกฮือครับ นี่ว่าผมประกาศรับซื้อปุ๊บนี่โอ้โหมานี่อ้าว นี่เลยนะครับรายการที่1 6,000 บาทนะครับ เดี๋ยวใบรับรองรับประกันนี่ผมออกให้ทีหลังนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้แล้วผมส่งตามนะครับ นี่ 6,000 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทางนี่ผมจัดให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษไหนๆก็ทำบุญกันแล้วนะครับ นี่เลยอ้าวรายการที่1นะครับ หน้าฝรั่งพิมพ์บี นี่เลยได้เดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่1รายการที่2ครับนี่เบอร์โทร ID Line นะครับนี่เลยรายการที่2นี่เดิมๆเลยนะครับนี่เดิมๆหน้าฝรั่งนะครับ นี่ดินเดินนี่ของชาวบ้านเลยได้รับมือจากท่านเจ้าอาวาสเลยนะครับนี่แจกตอนวันที่โบสถ์แตกนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่วันที่กูแตกนั่นแหละนี่ชาวบ้านกลุ่มนี้แหละครับมาช่วยกัน ทำงานในวัดนะครับมารื้อมาถอนตอนนี้ก็ยังขุดกันเยอะแยะเลยนะครับนี่เลยนะครับก็คือเขาจะทำพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ มานี่ แจกด้วยชาวบ้านซื้อไปด้วยนี่นะครับนี่พอทางวัดเขาเปิด 1,000 บาทเนาะเปิดจองก็มีทั้งคนได้แจกมีทั้งคนที่ซื้อไปก็ได้กำไรกันทุกคนครับนี่ผมรับซื้อวันนี้นะครับอ่ะมาผมแบ่งปัน 6,000 บาทรายการที่2ครับหน้าฝรั่งนะครับรับประกันแท้ครับมีใบรับประกันรับคืนให้ด้วยนะครับอ่ะ รายที่2มีโอนมีปลายทางนะครับนี่ปลายทางผมบวกเพิ่ม250 บาทนะครับผมแจ้งให้ตรงกัน รายการที่3สวยๆครับสวยทั้งนั้นเลยนะครับนี่หน้าตานี่คมชัดนี่แห้งๆเดิมๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย ก็มีพอมีอยู่ประมาณ40กว่าองค์นะเดี๋ยวผมจะแบ่งปันอย่างเงี้ยวันละ5องค์วันละ6องค์10องค์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนหมดนะ จนหมดเลยนะครับนี่เลยนะ พูดคุยกันได้ทุกวันเลยแต่เดี๋ยวออกเช้าๆพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมีอีกอ่ะ วันนี้ตื่นเต้นนะครับได้สวยๆมาแบ่งก่อนเลยนี่ 6,000 บาทนะครับรายการที่3นี่นะฝรั่ง นี่เดิมๆนะครับนี่นะฝรั่ง อย่าลืมนะครับผมมีบัตรรับประกันพระแท้นะครับใบรับรองพระแท้นี่บัตรรับรองพระแท้ให้ทุกรายการนะครับทุกรายการนะครับ ทุกรายการนะครับแล้วก็ สบายใจได้ครับสบายใจได้นี่ รายการที่4ครับ นี่ หน้าฝรั่งนะครับแห้งๆโลหะแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ โลหะแห้งๆสวยๆคราบดินคราบกุยังอยู่เลยนะครับนี่เลยนะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ รายการที่3ที่4ครับรายการที่4นะครับ นี่รายการที่4นะครับ หน้าฝรั่งนะครับพิมพ์ B รายการที่4พิมพ์ B หน้าฝรั่งรายการที่4แล้ว มาพิมพ์ A พิมพ์ A นะครับนี่พิมพ์ A ฐานสูงนิยมเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ซอกเสิร์กดินยังอยู่สวยๆเลยนะครับอันนี้พิมพ์ A นี่ นี่สวยๆเลยนะครับนี่ พิมพ์ A หน้าฝรั่งชมพู่นิยมนะครับนี่ จมูกชมพู่นิยมเห็นไหมปากตาจมูกติดชัดเจนนะครับสวยๆเลย นี่ รายการที่5 6,000 บาทนะครับปิดได้เลยนะครับรายการที่5รายการที่6ครับนี่ เลยนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่พระชาวบงชาวบ้านเลยนะครับนี่เลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับ นี่ รายการที่6ครับ 6,000 บาท พิมพ์ A นะครับหน้าไทยจมูกชมพู่นิยมนี่เห็นไหมครับสวยงามมากนะครับ นี่ปากตาจมูกชัดเจนนะครับรายการที่6 6,000 บาทปิดได้เลยนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับแบ่งปันกันแบ่งปันกัน รายการที่6ครับ รายการที่7ครับนี่ พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A นี่เลยนะครับดูดิครับปากตาจมูกชัดเจนนะครับสวยงามนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่ 6,000 บาทปิดได้เลยนะครับมีโอนมีปลายทางพุทธคุณหลวงพ่อไม่ต้องพูดถึงครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับนี่หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมขนาดรอยเท้ายังศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วพระนี้แตกกุนี่อยู่ใต้โบสถ์นะครับอยู่ใต้โบสถ์99 ปีคิดดูว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับผมว่าคูณ2คูณ3เลยแหละครับขนาดโบสถ์นี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยนะครับนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยรับประกันเลยนี่เลยนะครับสวยๆแท้ๆอย่างนี้เลยนะครับมีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับผมสบายใจได้ไม่แท้ผมรับคืนนะครับ 100% เต็มนี่ ผมมีหลักฐานก็คือเป็นรูปนะครับนี่รูปถ่ายที่ติดอยู่ในบัตรนะครับให้ตรงกันกลับคืนมาผมรับคืนนะครับถ้าไม่แท้สบายใจได้ครับเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ได้เลยอย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่แท้ก็คืนครับผม นี่ถือว่าใช้ไปปี2ปีนะครับปี2ปี3ปี4ปีนะครับพระนี่ ขึ้นราคาขึ้นก็มาคือขายคืนผมได้นะครับผมหรือว่าพระไม่ขึ้นก็มาขายคืนผมก็ได้นี่ครับ <laughs> นี่สบายใจได้นะครับสบายใจได้ รายการที่8 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาท รายการที่ 7เนาะรายการที่7นะรายการที่8คราวนี้ นี่ พิมพ์ฐานสูงนะครับ พิมพ์ A ฐานสูงนี่โซนเหลืองเลยนะครับนี่ ผิวพรรณดูดิครับเดิมๆเลยนะครับนี่โซนเหลือง นี่ตากปากตาจมูกเห็นไหมครับชมพู่เลยนะครับสวยงามนะครับโลหะนี่ สวยงามนะครับนี่เลยนะครับ รายการที่8นี่เลยนะครับนี่โซนเหลืองนะโซนเหลืองนะไม่ได้แตะต้องไม่ได้ขัดไม่อะไรนะเขาแค่จับๆนะครับนี่เป็นโซนเหลือง นี่เลยนะครับ สวยครับตรงนี้สวยมากเลยละนี่เนื้อเขา ถึงยุคเนื้อถึงยุคนะครับเนื้อโลหะอย่างนี้นะครับเป็น พิมพ์หล่อนะครับหล่อโบราณนี่ โลหะเขาถึงยุคนะครับตรงนี้สวยผมบอกเลยว่าสวยเดิมๆเลยนะครับไม่ได้มีการแตะต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่สวยงามรายการที่8 6,000 บาทนะครับมีโอนมีปลายทางรับประกันพระแท้มีบัตรรับประกันให้ด้วยไม่แท้รับคืนนะครับ 6,000 บาทรายการที่8มารายการที่9ผมเพิ่งเคยมีนะนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ C ฐานเตี้ยนะ เนี่ยพิมพ์ฐานเตี้ยนะหายากนะฐานเตี้ย นี่หายากแล้วก็สวยๆแบบนี้นี่หายากมากนะครับส่วนมากนี้จะเห็นแต่แบบไม่มีหน้ามีตานะ นี่แบ่งปันชาวบ้านมาเหมือนกันนะครับมา ปิดได้เลยนะครับในราคา 6,000 บาทนี่เลยนะครับฐานเตี้ยนะ เตี้ยนะ นี่ รายการที่9นะครับผมเป็นฐานเตี้ยนะครับนี่ถือว่าสวยแล้วครับอย่างนี้นี่ถือว่าสวยละถือว่าสวยแล้วนะครับผิวพรรณโลหะสวยงาม เป็นฐานเตี้ยนะครับ นี่รายการที่9ครับ รายการที่10ครับนี่พิมพ์ฐานเตี้ยนะครับนี่ สวยงามนะครับสวยงาม นี่ สวยงามครับโลหะนี่แห้งแก่งเก่าแห้งเก่าเลยแล้วครับสวยงามนะครับเราไปประกบเราไปโบราณ พิมพ์ C นะครับพิมพ์ C เป็นฐานเตี้ยนะครับนี่ รายการที่10ครับ รายการที่11ครับนี่ฐานเตี้ยนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ โลหะนี่แห้งๆเก่าเลยแล้วครับนี่เลย พิมพ์ฐานเตี้ยนะครับเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลย นี่ รายการที่11ครับ 6,000 บาทนะครับมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ 6,000 บาทรับประกันพระแท้นะครับไม่แท้คืนเต็มจำนวนนะครับผม นี่ รายการที่12นี่พิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ นี่ดูนะครับดินดำๆยังอยู่เลยนะครับเดิมๆเลยแบ่งปันจากชาวบ้านมาผมตื่นเต้นนะผมได้มาผมดีใจมากเลยโอ้โหมาชาวบ้านเขาก็ยิ้มดีใจนะครับนี่เขาก็ได้เงินไปใช้กันนะได้เจือจุนครอบครัวเนาะ เราก็ได้พระมาแบ่งปันเนาะเราก็ดีใจ นี่ win win happy ทั้งสองฝ่ายนะครับได้ข้าวไปด้วยได้ เอาพระมาแบ่งผมด้วยก็โอ้โห คูณเลยนะครับมา 6,000 บาทรายการที่11 12 12ฐานเตี้ย รายการที่13เป็นพระปิดตา ปิดตา นี่เลยนะครับ ผมแบ่งปันในราคา 3,000 บาทนะครับพระปิดตานะครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่13นะครับ 3,000 บาทเป็นพระปิดตายันนูนนะยันนูน รายการที่14เป็นยันจมนะครับเป็นยันจม นี่ดินยังอยู่เลยนะ ผมแบ่งปัน 3,000 บาทนะครับเป็นยันจมนะครับ นี่รายการที่14ก็แบ่งปันตามรายการนะครับปิดตานี้แบ่งปัน 3,000 บาทนะครับส่วน รูปหล่อหลวงพ่อเดิม 6,000 บาทมีโอนมีปลายทางนะครับมีบัตรรับประกันให้ด้วยนะครับผมสบายใจได้นี่แล้วก็ผมจะมีแบ่งปันอย่างนี้ไปหลายวันอยู่นะครับนี่จนกว่าจะหมดละนี่พระที่ได้แบ่งปันจากชาวบ้านมานะครับนี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับดูเลยครับดูดินดูความเก่านะครับเดิมๆเลยนะ นี่เดิมๆเลยนะเป็น นี่จากปากหลายคนก็เขาบอกว่าพระเนี่ยก็หลวงพ่อแจกนะครับวันนั้นนะครับเพราะเขาเป็นคนขุดคนนั้นนะได้คนละ2 องค์ 3 องค์นะครับก็ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนี่เลย เบอร์โทรผมนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับนี่เบอร์โทรกับ ID Line นะครับนี่เลยก็แบ่งปันกันในราคา 6,000 บาทกับ 3,000 บาทนะครับนี่กดติดตามผมจะมีแบ่งปันตอนเช้าทุกวันนะครับวันนี้ผมไปแจกข้าวมาแล้วก็นี่เพื่อกลับมาถึงก็ไลฟ์ให้ดูก่อนเพราะได้ผ้ามาดีใจตื่นเต้นได้ของมาแบ่งปัน <laughs> ก็เลยเอาออกมาแบ่งก่อนนิดนึงนะครับนี่รับประกันพระแท้ขอบคุณครับ